สวัสดีครับ พอดีนั่งอยู่เห็นดอกหญ้าดอกไม้สวยๆนำมาฝากกันครับทุกคน นี่เลยเห็นไหม ความสวยของเขาธรรมชาติสรรสร้างนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ธรรมชาติของเขา ถ้าเราไม่สังเกตเลยเราก็จะไม่เห็นเลย นี่ความงามของเขา ดอกหญ้าดอกไม้ นี่ครับ ดอกไม้ดอกหญ้านะครับ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นี่มีจิ้งเหลน จิ้งเหลน จิ้งเหลนมาฝาก ธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ นี่หญ้าพอดีมาถอนหญ้า เห็นไหม ธรรมดานะ เป็นธรรมดา แต่กำลังจะถอนมา นี่ดูใต้ของเขา สวยไหมครับ สีขาว นี่ เห็นไหมครับ ธรรมชาติ สวยงามนะครับ จะมาถอนหญ้าเห็นความสวยงามธรรมชาติก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับ นี่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ กลางคืนเขาก็ติดเองอัตโนมัติ กลางวันเขาก็จะดับเพื่อชาร์จไฟของเขานะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ